สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
ริสสินค้าไอทีที่คุณไลค์
หนูนาก็ไลค์หาซื้อได้แล้วที่
ที่น่าสนใจนะครับในงาน Bangkok International ICT Expo 2012 นะฮะก็คือส่วนที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นการจัดแสดงในเรื่องของ Disaster Preparedness นะครับหรือว่าการรู้ทันเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติ แล้วก็การนำเอาเทคโนโลยี ICT เข้ามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับหรือว่าการช่วยมอนิเตอร์หรือว่าคอยติดตามสถานการณ์ของภัยพิบัติต่างๆ อย่างที่เราทราบว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะครับซึ่งต้องเรียกว่าเป็นมหาอุทกภัย แล้วก็เกิดความเสียหายไปทั่วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐเองนะฮะก็ได้มีการปรับปรุง แล้วก็บูรณาการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ ที่น่าสนใจเข้ามาใช้นะครับเพื่อที่จะช่วยบรรเทาปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างด้านนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบเตือนภัยต่างๆนะครับซึ่งเป็นการบูรณาการเอาสื่อหลาย ๆ อย่างเข้ามาผสมผสานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาวเทียมนะครับศูนย์เตือนภัยต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับเรื่องของการแจ้ง SMS นะครับไปยัง 20 ล้านเลขหมาย หรือว่าใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับซึ่งตัวอย่างของโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อปีที่แล้วนะฮะต้องบอกว่ามีบทบาทค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook Twitter ก็ตามทำให้ผู้คนทั่วประเทศเนี่ยสามารถติดตามสถานการณ์เรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ได้ผ่านทางออนไลน์ แล้วก็เรียลไทม์หรือว่าเป็นปัจจุบันทันด่วนมากยิ่งขึ้น เห็นได้ว่าภาครัฐเองเนี่ยก็ได้มีความพยายามในการเตรียมตัวในการรับมือกับภัยต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะเอาไว้อย่างดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ บทบาทของเทคโนโลยีนะครับที่มีส่วนช่วยในการบรรเทาภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะฮะก็ถือว่ามีความสำคัญครับ ถ้าเรามีความพร้อมในด้านเทคโนโลยีที่เตรียมตัวเอาไว้อย่างดี เตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้านะครับ การบรรเทาภัยต่างๆ ตรงนั้นเนี่ยก็จะทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับที่เราเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยุเคลื่อนที่เร็วนะครับ ที่เมื่อเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินขึ้นเนี่ยหน่วยเหล่านี้ก็จะพุ่งตรงเข้าไปที่พื้นที่นะครับ แล้วคอยให้ความอำนวยสะดวกในเรื่องของการสื่อสารนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าการติดต่อสื่อสารนั้นถ้าติดขัดหรือว่าประสบปัญหาเนี่ยจะทำให้การเข้าไปช่วยเหลือนะครับ จะเกิดปัญหาขึ้นมาทันที ตรงนี้เนี่ยได้เห็นว่าทางหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะฮะรวมถึงภาคเอกชนด้วยนะครับ ก็ได้มีการช่วยกันนะฮะร่วมมือกัน อย่างในโซนด้านหลังของผมนี่นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการให้ข้อมูลนะครับของภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ตั้งแต่เรื่องของสึนามินะครับน้ำท่วมหรือว่าอุทกภัยนะครับไฟป่ารวมไปถึงเรื่องของแผ่นดินไหว ซึ่งภัยธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยมาแล้วนะครับ โดยก็จะมีข้อมูลนะครับหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่เรื่องของสาเหตุในการเกิดไปจนถึงรูปแบบของการรับมือ แล้วก็รูปแบบของการแจ้งเตือนภัยนั่นเองนะครับ ซึ่งทางภาครัฐเองนะฮะก็ได้มีมาตรการในการรับมือกับปัญหาเหล่านี้นะครับ ได้จัดเตรียมเอาไว้พร้อมว่าต้องมีการแบ่งระดับยังไง มีลักษณะการแจ้งเตือนยังไง แล้วก็มีลำดับขั้นตอนในการดำเนินงาน หรือว่าดำเนินการแจ้งเตือนไปยังประชาชนอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าได้มาเห็นข้อมูลแล้ว รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะนะครับว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นครั้งหน้าเนี่ยพวกเราก็คงค่อนข้างที่จะวางใจได้ แล้วก็ลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คงจะไม่ได้หนักหนาสาหัสนะหรือว่าน่าจะมีมาตรการในการรับมือที่ช่วยบรรเทาความทุกข์ตรงนั้นให้ผ่อนคลายลงไปครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจในงานครั้งนี้นะครับก็คือส่วนของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือที่เรารู้จักกันย่อๆว่าทางกสทช นั่นเอง ช่วงที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยคงได้ยินชื่อของกสทช บ่อยครั้งขึ้นนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการประมูลคลื่นความถี่ 3G จะมีการปรับเปลี่ยนไปใช้คลื่นความถี่ที่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยทางกสทช ก็ได้ยกมาไว้ที่งานที่นี่นะครับนอกจากเรื่องคลื่นความถี่แล้วนะครับยังมีเรื่องของโทรทัศน์ยุคดิจิทัลที่บางประเทศตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกไปเป็นดิจิทัลแล้ว ทางกสทช ก็มีหน้าที่ในการดูแลจัดการ แล้วก็วางแผนแม่บทในการเปลี่ยนถ่ายในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงบริการสาธารณะต่างๆ ที่มีเรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าคลื่นต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างครับอย่างเช่นเรื่องของ telemedicine นะครับทั้งหมดนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็พวกเราประชาชนชาวไทยเนี่ยก็ต้องคอยติดตามนะครับความคืบหน้าในการดำเนินการนะครับหรือว่าแผนการต่างๆ ซึ่งก็จะมีหน้าที่สำคัญนะฮะในการผลักดันให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเดินหน้าไปได้ทัดเทียมกับนานาชาติครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามเรื่องของเทคโนโลยีที่น่าสนใจกับซีดีกว่านะคะ วันนี้ซีมีเรื่องของ Facebook มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ หลายสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานี้นะคะต้องบอกว่ามีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งบน Facebook ที่เป็นที่นิยมหลายคนคงเคยเล่นกันแล้ว นั่นก็คือเรื่องของ Timeline พอพูดถึง Timeline เฉยๆแบบบางคนที่ยังไม่เคยเล่นอาจจะมึนๆนิดนึง ก็คือแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าไปตัดต่อวิดีโอ คือเอารูปเนี่ยไปเรียงเรียงเรียงกันแล้วใส่เพลงได้เหมือนทำสไลด์ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว แต่ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าแอปพลิเคชัน Timeline นั้นได้เปิดตัว Timeline Movie Maker ขึ้นมาสำหรับการตัดต่อและชวนคุณมาทำหนังสั้นโดยเฉพาะค่ะ แอปตัวนี้บน Facebook เป็นการพัฒนาร่วมกันกับทางค่าย Definition 6 ซึ่งสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้ที่ timelinemoviemaker.com หลังจากเชื่อมต่อเข้ากับ Facebook แล้วเราก็สามารถสร้างหนังสั้นส่วนตัวจากช่วงเหตุการณ์สำคัญสำคัญบนไทม์ไลน์ของเราได้เลยค่ะ การใช้งานไม่ยากเลยนะ เพราะหลังจากที่กดปุ่ม Make your movie ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ Timeline Movie Maker ได้เลย ซึ่งสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือ หนังสั้นความยาว 1 นาทีที่จัดการตัดต่อให้เบ็ดเสร็จโดยอัตโนมัติ ว้าว คือหลังจากเปิดตัวไทม์ไลน์ออกมาเนี่ยก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกค่ะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่เขาเปิดเป็นลูกเล่นตัวใหม่หรือเป็นกิมมิคใหม่ๆ ที่เพิ่งใส่เข้าไปนี้ก็เชื่อว่าทำให้หลายคนนี้น่าจะพูดว่าชอบมากกว่าค่ะ ในการสร้างวิดีโอขึ้นมาขั้นต่ำเราจะต้องมีรูปภาพอย่างน้อย 50 รูปบนโปรไฟล์ของเราค่ะ ถ้าคุณมีไม่ถึงก็เพิ่มไปให้ถึงซะสิ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งปล่อยให้แอปทำงานมันไปเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อย เราจะได้วิดีโอรวมไฮไลท์ของตัวเองในสไตล์ไทม์ไลน์แบบนี้ ดูๆไปแล้วหลายคนอาจบอกว่าคุ้นตาจังเลย นั่นก็เพราะว่าวิดีโอนั้นเป็นแนวเดียวกับที่ทาง Facebook ใช้โปรโมทฟังก์ชันไทม์ไลน์ตอนเปิดตัวนี่เลยค่ะ ต่างกันที่คราวนี้เป็นการเอาภาพส่วนตัวของเราเองใส่เข้าไปแทน ถ้าได้หนังสั้นแนวไทม์ไลน์ออกมาเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ใครที่ดูปั๊บ ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ สามารถไปแก้ไขได้ จะแก้ไขเปลี่ยนภาพหรือว่าใส่เสียงดนตรีประกอบใหม่ก็ทำได้นะ ถ้ารูปไม่ถูกใจอยากเปลี่ยนใหม่ สังเกตดูในหน้าผลลัพธ์บริเวณด้านล่าง จะเห็นภาพถูกจัดเรียงเอาไว้ ก็แค่เอาเมาส์ไปคลิก เพื่อเปลี่ยนรูปได้เลยค่ะ ส่วนแนวดนตรีประกอบ ถ้าเลือกเพลง Original ของ Timeline Movie Maker ไม่ค่อยโดน หรือว่าไม่สอดคล้องกับภาพ คลิกเปลี่ยนเพลงได้แบบนี้เลย ทำเสร็จแล้วอย่าลืมกดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยนะคะ ยิ่งถ้าในโปรไฟล์ของเรามีการอัพวิดีโอเอาไว้ด้วย ก็ยิ่งทำให้หนังสั้นของเราออกมาดูดีขึ้น เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมีแต่สนุกทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะ สร้างหนังสั้นง่ายๆ ไม่ต้องจ้างคนมาตัดต่อแบบนี้ซีว่าหลายคนคงหลงรักไทม์ไลน์มากขึ้นแล้วลองไปใช้ดูนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เดี๋ยวซีจะลองตัดต่อแล้วโพสต์ดู ส่วนจะมีใครกดไลค์หรือเปล่าเนี่ยซีจะรอนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้ามาแอลเมืองเหนือให้ม่วนชื่นหัวใจกับคาราวานอิซูซุติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ